สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวนะครับ วัดหลังบางนะครับ บริเวณวัดก็กว้างขวางนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นโบสถ์สร้างใหม่นะครับ แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับกำลังสร้างพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เลยเงียบๆก่อนนะครับ บริเวณวัดกว้างมากนะครับ วัดหลังบางนะครับ อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ โบสถ์หลังนี้เริ่มสร้างมาได้สัก สามสิบปีแล้วมั้งครับ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ท่านเจ้าอาวาสก็กำลังบูรณะขึ้นเรื่อยๆนะครับ สร้างไว้สวยงามเลยนะครับ ผมจะพาไปดูโบสถ์เก่านะครับ จะเป็นโบสถ์สมัยโบราณนะครับ อายุน่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย ปีนะครับ หรือมากกว่านี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ สวยนะครับ กำแพงโบสถ์นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับ เลยเข้าไปดูไม่ได้ภายในนะครับ ไม่ได้เข้าไปดูนะครับ แต่ว่าเห็นมีการกำลังบูรณะนะครับ ต่อเติมสร้างให้เสร็จนะครับ ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จก็ยังมีคนงานก่อสร้างทำอยู่นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ สวยงามไหม วัดหลังบางนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะมีโอกาสนะครับ มาทำพิธีนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับ ลูกนิมิตยังตั้งอยู่เลยนะครับ ช่วงนี้การท่องเที่ยวยังเงียบๆอยู่นะครับ ก็รอสักพักนะครับ เดี๋ยวมีข่าวว่า ให้ปิดทองฝังลูกนิมิต ผมก็จะแจ้งข่าวให้อีกทีนะครับ มาช่วยบูรณะนะครับ แล้วก็สร้างโบสถ์ให้เสร็จนะครับ ช่วยหลวงพ่อท่านนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูที่โบสถ์เก่าก่อนนะครับ โบสถ์ใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้านะครับ กำแพงโบสถ์นะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ นะครับ สีขาวนะครับ เห็นไหมครับ ก็สร้างได้สวยงามนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเทียนนะครับ มีระฆังแล้วก็มีเทียนนะครับแผนที่วัดโดยสังเขปนะครับ ดูโบสถ์เก่านะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ดูอีกมุมนึงนะครับ ของกำแพงโบสถ์นะครับ สวยนะครับ กำแพงโบสถ์สร้างได้สวยงามนะครับ เป็นสีขาวมีพระพุทธรูปอยู่รอบกำแพงนะครับ นี่ครับโบสถ์เก่า สวยงามนะครับ ที่เราเห็นก็คือจะมีรอยนะครับ ใบเสมานะครับ นะครับ ก็ ไม่ได้บูรณะขึ้นมานะครับ คงสภาพเดิมนะครับที่ว่า ถูก ถูกทำลายโดยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็ ไม่ได้บูรณะขึ้นมานะครับ จัดทรงให้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็สวยงามไปอีกหนึ่งแบบนะครับ เป็นความสวยงามแบบ หลายๆท่านก็อยากจะให้คงสภาพเห็นสภาพแบบนี้ไว้นะครับ ใบเสมารอบโบสถ์นะครับ ในโบสถ์ไม่ได้เข้านะครับ เห็นไหมครับ เป็นโบสถ์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนโบสถ์มหาอุดหรือเปล่านะครับ มีประตูเข้าด้านเดียว หรืออย่างไรครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนะครับ ว่าด้านนี้จะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ บานหน้าต่างนะครับ เห็นไหมครับ สมัยโบราณเลยนะครับ สร้างสมัยโบราณ โบสถ์ก็ นะครับ องค์เจดีย์เก่านะครับ เนี่ยครับ ที่ผมบอกไว้นะครับว่า ตรงนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะครับ ก็มีบานประตูบานเดียวนะครับ ในโบสถ์นะครับ น่าจะมีพระพุทธรูปที่สวยงามอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปข้างในนะครับ นี่ใบเสมานะครับ ฐานเจดีย์ก็น่าจะมีการ ลอยขุดเอาสมบัติหรือเป็นขุดกุนะครับ นะครับ มีร่องรอยอยู่นะครับ ของการขุดหาสมบัตินะกุพระนะครับ เสียดายนะครับ มาทำลายกันซะแล้ว ไม่ได้บูรณะเพิ่มนะครับ เป็นความคลาสสิกนะครับ โบสถ์ ไม่ได้บูรณะให้ขึ้นมาให้สวยงามนะครับ ให้อยู่คงสภาพเดิมๆไว้นะครับ ไม่มีลวดลายอะไรมากมายนะครับ บานประตูนะครับ สมัยโบราณนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูด้วยความสวยงามความคลาสสิกนะครับ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ วัดหลังบางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ใช้เวลาสร้างนะครับ รวมๆแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับ สร้างไว้ใหญ่โตนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่สาวนะครับที่ได้มาบวชหลานแล้วก็แนะนำให้มาเที่ยวที่วัดนะครับ พระอุปคุตนะครับ พระศิวลีนะครับ เถระ ขอจบการเที่ยววัดนะครับ กราบไหว้พระนะครับ บริเวณวัดหลังบางไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ